สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับพบกับชุดสรุปหวยไทย นะครับเป็นแนวทางสำหรับวันที่1มิถุนายน2567นะครับคัดเด่นมา2ตัวแล้วก็จับชุด2ตัวให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูงวดที่ผ่านมากัน16พฤษภาคมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างคัดมา6กับ5นะครับผม6มา ล่างนะครับผม แล้วก็ชุด2ตัว เข้า60นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับคัดเข้านะครับผมแล้วก็ชุด2ตัวเข้าเช่นกัน นะครับผม มาดูวันนี้นะครับ ตัวไหนบ้างน่าสนใจจะพยายามคัดให้เหลือ2ตัวแล้วก็จับคู่ให้นะครับผม เด่นคัดนะครับ งวดนี้อยู่ที่0กับ8นะครับผม มาไหม นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมจับ0กับ8เป็นตัวเด่นหลักในการจับคู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะ เอา และนี่คือชุดสรุปนะครับผมก็จะติ๊กให้85กับ87นะครับก็จับตาไปที่8นะครับผม ใครชอบ0ก็ลองพิจารณาไปที่0นะครับ3692 02 02 05ใครที่ชอบ0เลข4ชุดนี้นะครับ เดินทางมาถึงชุดสรุปนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ดูเพื่อจดสถิติอย่างเดียวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ